ป้าเจียข่าวค่ะ วันนี้ไม่ได้อยู่เมืองจีนนะคะ อยู่เมืองไทยเนี่ยแหละค่ะ พามารู้จักกับ Chabaidao หรือว่าชาแพนด้านะคะ ซึ่งเขาเนี่ยเพิ่งจะเข้า ipo ที่ตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคา ipo ที่ สิบเจ็ดจุดห้า เหรียญฮ่องกงนะคะ พอเข้าไปแล้วเนี่ย อาจจะต้องบอกว่าเขาเป็นหุ้น bubble tea ที่อาจจะไม่ได้ bubble สมชื่อเท่าไหร่นัก ลองไปดูสภาพกันเราเองละกันนะคะ แต่ทีเนี้ยเรื่องราวของเขาก็น่าสนใจเหมือนกันนะ หลายคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่ว่าเอ๊ะแบรนด์นี้เป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเพิ่งมาอยู่เมืองไทยมีสองสาขาเท่านั้นเอง ก็คือที่นี่ไอคอนสยามกับที่จุฬานะคะ แต่ว่าเมืองจีนเนี่ยต้องบอกว่า Chabaidao ถือเป็นแบรนด์ชานมเบอร์สามนะ เป็นรองแค่จาก mixue แล้วก็ goodme เท่านั้นเองนะ ทั้งในเชิงของยอดขายแล้วก็จำนวนสาขาค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห หลายคนจะเห็นข่าวนะว่าร้านชานมเนี่ยกำลังต่อคิวจะเข้า ipo กันเป็นแถวเลย มีแบรนด์อะไรบ้างอย่าง mixue เนี่ยเรารู้จักกันเป็นประจำแล้ว เพราะเมืองไทยก็เยอะใช่ไหม อย่างกู่หมิงเบอร์สองก็กำลังจะเข้าเหมือนกัน แล้วก็อย่างชากี เออ คนไทยก็ชอบเหมือนกันถูกปะก็กำลังจะต่อคิวเข้าเหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าหลังจากเห็นสภาพของ Chabaidao เข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะมีเปลี่ยนใจกันบ้างหรือเปล่านะคะคำถามที่หลายคนบอกก็คือว่าโอ้โหเราเห็นร้านชานมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเมืองจีนน่ะมันเยอะขนาดนี้แล้วอ่ะเขาจะยังอยากเข้ามา ipo เพื่อที่จะไปขยายไปไหนกันอีกอ่ะโอ้โหมันก็แข่งกันดุแล้วนะซึ่งตรงเนี้ยต้องบอกว่าเรามีข้อมูลมาฝากกันนะจ๊ะคือร้านชานมในเมืองจีนน่ะที่เราเห็นกันเยอะๆเงี้ยลองเดาป่ะมีกี่แบรนด์เออข้อมูลเขาบอกว่าตอนนี้ในเมืองจีนมีร้านชานมประมาณ สามพัน แบรนด์จ้ะทุกคนซึ่ง สามพัน แบรนด์เนี้ยนะมีสาขารวมกันประมาณ สี่แสนสองหมื่น สาขานะคะลองคิดตัวเลขดูเล่นๆคนจีนมีประชากรเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนถูกปะถ้าเอาตัวเลขนี้หารกันเนี่ยจะพบว่าหนึ่งสาขาร้านชานมของจีนเนี่ยรองรับอยู่ประมาณ สามพันสามร้อย คนจ้ะ ถามว่าตัวเลขเนี้ยที่เราเห็นกันเยอะๆเนี่ยมันเยอะขนาดไหนเอาเทียบกับบ้านเราแล้วกันบ้านเราอะที่เราเห็นเยอะๆคืออะไรเซเว่นเนาะอย่างเซเว่นตอนนี้มีสาขาประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าสาขาเทียบกับประชากรประมาณเจ็ดสิบล้านคนเกือบๆเจ็ดสิบล้านคนเนาะบ้านเราอะแสดงว่าหนึ่งเซเว่นตอนนี้ที่เราเห็นกันเยอะๆอะรองรับประชากรประมาณ ห้าพัน คนเนาะนั่นหมายความว่าคือเราอะเห็นร้านชานมอะ เรียกว่าถี่กว่าเห็นเซเว่นในเมืองไทยอีกอะนึกออกปะถ้าไปเมืองจีนอะนะซึ่งต้องบอกว่าสำหรับตัวของชาแพนด้าเองอะหรือ Chabaidao หลายคนเวลาเพื่อนๆไปเมืองจีนถ้าไปเหมือนแบบเป่ยช่างกวางเซินก็คือเป่ยจิงช่างไห่กวางโจวเซินเจิ้นอะแล้วบอกว่าเราไม่ค่อยเห็นเยอะเท่าไหร่เลยนี่นะจริงๆต้องบอกว่า เขาอะ ก็เปิดเยอะนะ แต่ว่าประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ของจำนวนสาขาเขาอะมันจะอยู่มันจะไปอยู่ในซินอีเซียนเฉิงชื่อ หรือว่าเมือง New First Tier ของทางจีน ซึ่งมีอะไรบ้างก็คือเฉิงตูเขามาจากเฉิงตูนะบ้านเกิดเขาอะทั้งโจอย่างเงี้ยอู่ฮั่นหนานจิง ฉางชาเออเราจะเจอร้านแบบเนี้ยในเมืองพวกนั้นอะค่อนข้างเยอะเหมือนเขาไปบุกตลาดเส้นนั้นนะนะซึ่งหลายคนก็บอกว่าเอออย่างเงี้ยแล้วมันจะเอาที่ไหนไปโตอีกนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่แค่แบรนด์นี้ไง มันยังมีอีกหลากหลายแบรนด์ แล้วก็แข่งกันอย่างดุเดือดนะ จนเขาบอกว่ามีคนทำตัวเลขมาว่ามูลค่าตลาดของร้านชานมตอนนี้ในเมืองจีนน่ะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านล้านบาท คือขนาดที่เราเห็นตัวเลขเยอะขนาดนี้จำนวนสาขากระจายกันมากขนาดนี้ ก็ยังมีคนบอกนะจ๊ะว่าร้านชานมอ่ะในเมืองจีนยังมีโอกาสโตได้อีก โตได้อีกประมาณเฉลี่ยนะปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่ง เขาเอาเหตุผลของการรองรับว่าน่าจะโตได้อีกเนี่ยมาจากไหน เขาเอาไปเทียบกับอิตาลีจ้ะ อิตาลีเป็นเมืองแห่งกาแฟถูกปะ อิตาลีเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราไปอิตาลีนะประชากรอิตาลีประมาณเกือบหกสิบล้านคน เขาบอกว่าหนึ่งร้านกาแฟในอิตาลีเนี่ยจะรองรับประชากรแค่เก้าร้อยคนเอง ถามว่าถ้าเทียบกับเมืองไทยที่บอกว่าเซเว่นน่ะหนึ่งสาขาของเซเว่นรองรับ ห้าพัน คนน่ะเราเห็นเซเว่นในเมืองไทยเยอะขนาดไหนไปอิตาลีอ่ะเราจะเห็นร้านกาแฟ ถี่กว่าเซเว่นน่ะถึงห้าเท่าเออลองคิดดูดิซึ่งถ้าเอากลับไปเทียบกับเมืองจีนใช่ป่ะที่ตอนเนี้ยหนึ่งสาขาร้านชานมรองรับแค่ประมาณ สามพันสามร้อย คนเท่านั้นเองถูกปะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะถ้าหนึ่งสาขารองรับประชาประชากรที่มันน้อยลงกว่านี้แปลว่าจำนวนสาขามันเปิดได้อีกเยอะเลยเนี่ยแหละคือ logic ของการเติบโตของเขาที่เขาเอามาบอกแต่ว่าก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันจะเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนลองเอาไปพิจารณากันดูนะจ๊ะอ่ะ ตอนนี้ก็เลยมาลองชิมได้ชิมตัวของ Chabaidao มาเมืองไทยเขาใช้ชื่อว่าชาแพนด้าแล้วเขาก็ไม่ได้มาแค่นี้เขาก็พาน้องแพนด้านี่มาสคอตน่ารักของเขามาใส่ชุดไทยให้เราได้ถ่ายรูปกันนะจ๊ะน่ารักมากเลยนะอ่ะพี่แพนด้าชน น่ารักมากเนี่ยแล้วก็ใครที่บอกว่าอยากมาชิมแบบนี้บ้างนะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้อย่างที่บอกไปมีสองสาขาตอนนี้อยู่ที่ไอคอนสยามแล้วก็อีกสาขาหนึ่งอยู่ที่จุฬานะเอาละค่ะเอามาฝากกันกับ Chabaidao วันนี้จ้า